สวัสดีจ้าวันนี้เราก็ มา จังหวัดระยองกันนะจ๊ะมาทัศนจร ไปที่ปตท.มาแล้วก็ นี่ก็มาวัด อะไรวะวัดสารนาถนะครับ นะจ๊ะวัดสารนาถ อันนี้จะมาดูโบสถ์กัน ซึ่งโบสถ์วันนี้ก็ไม่เหมือนที่วัดไหนนะจ๊ะเป็นทรง จตุรมุขนะจ๊ะทรงจตุรมุขนะมันมีสี่ด้านเลยเห็นไหม แล้วไอ้บรรลัยมันก็ไม่ธรรมดานะประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุด้วย แล้วก็ดู รอบๆวัดนี่
ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ
นะรอบๆวัดก็เป็น ดูแล้วก็นึกถึง วัดธรรมสมัย
ตำรวจจับนะ
20-30 ปีที่แล้วนะจ๊ะที่มันเป็นทั้ง มีศาลาสวดศพบ้างศาลา ไอ้พวกของสังฆภัณฑ์อะไรอย่างเนี้ยก็จะเป็นทรงประมาณนั้นนะจ๊ะ เนี่ยนึกถึงเลยวัดธรรมสมัยก่อน ซึ่งตอนนี้วัดธรรมไม่มีทรงอย่างนั้นแล้ว สมัยใหม่ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย อันนี้ก็มีเนี่ย นะ หน้าบันมันก็สวยๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีด้านสองด้านมีตั้งสี่ด้านนะจ๊ะ นี่อันนี้ก็เป็นพวกไอ้เจดีย์จำลองจากที่ต่างๆ อันนี้ก็เป็นเจดีย์น้อยทรง ระฆัง อย่างลังกา สวยมากเลย นั่นก็จำลองพุทธคยามา นี่พวกป้ายบางสุกุล นี่นะจ๊ะทรงแบบลังกาเลยอย่างนี้ อันนี้เป็นพระปฐมเจดีย์
พี่อยากจะเลย
ที่เชื่อว่าเป็นเจดีย์องค์แรกของสยามประเทศของเรานะจ๊ะ
นะจ๊ะเย็นไหมจ๊ะ เย็นไหมจ๊ะ
นี่อันนี้คือ อุณาโลมนะจ๊ะ นี่มีอุณาโลมด้วย อุ้ยประตูอย่างเนี้ยเนี่ยไอ ประตูอะไรนะกำแพงเจดีย์เราก็มีนะเนี่ยทรงเป็นลายๆคล้ายๆอย่างเนี้ยนะ นี่นะเป็นสิงห์อย่างนี้
ไม่ได้ใส่มาก็หา
นี่เราจะเข้าโบสถ์กันแล้วนะ นี่หน้าบันประตูโบสถ์ก็สวยดีนะจ๊ะ นี่ก็ สร้างเขาเรียกว่า ประยุกต์สมัยเก่ากับสมัยใหม่อย่างลงตัวดีนะ อันนี้วัดนี้สร้างมา66 ปีแล้ว สร้างมามากกว่า66 ปีนะจ๊ะ นี่องค์พระประธานของโบสถ์ นี่ด้านในนะ มีถ่ายอ่ะ
เลย
เราก็ไม่ได้ถ่ายมานานแล้วก็เห็นก็ถ่ายนะจ๊ะมันสวยๆก็ถ่ายเอาไว้ เนี่ยทรงจตุรมุข วัดนี้ นี่เอาให้ดูเพดานบ้างนะจ๊ะเพดานนี่สวย
อ๋อ
ดูเพดานบ้าง นี่ เป็นช่องๆนะ
เล่นน้ำ จับกดลงน้ำ อ๋อเล่นน้ำ
ใช่ไหมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ของอุดร
หันมาฮอดนครก็ต้องเล่นครับเพราะว่าฝน
เดิมวัดนี้ก็ สร้างตั้งแต่ปี87นะแต่ว่า ไอ้มันเป็นช่วงสงครามก็เลยหยุดชะงักไปอ้าว2487เนาะก็พูดย่อๆว่า87ไง
โดนทอกโดนทอก ชัดดับ
volume.